เชิญนั่ง ขัดสมาธิ นั่งเข้าเข้า อิริยาบถ ที่ เรา ถนัดแล้ว วางใจ ให้เป็นกลางเป็นมิตรกับ ร่างกาย ร่างกายแต่ละคนจะมี ข้อบกพร่องอยู่บ้างเรายังหนุ่มยังสาวอยู่ไม่ไม่มาก แต่ว่าร่างกาย ของเราไม่มี ที่ว่าปราศจาก สิ่งรบกวนทั้งหมดมันก็ต้องมีอยู่บ้าง นั้นเราต้องการปล่อยวางความห่วง ความกังวลความสนใจ เกี่ยวกับกาย อย่างนั้นเดียวกัน ในการ ภาวนาเราต้องใช้ ร่างกาย นั่นเราเริ่มการภาวนาด้วยการ ทักทาย ร่างกายเราทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า คอยใช้สติ สำรวจ ความรู้สึกในส่วนต่างๆร่างกายเริ่มจาก บนศีรษะค่อยๆไหลลงไป พอถึง เท้าแล้ว ทำความรู้สึกในร่างกายทั้งหมดที่กำลังหายใจเข้าหายใจออก พยายาม มีความรู้สึกในปัจจุบัน ที่ว่าทั้ง relax ด้วย alert ด้วย ทำความคุ้นเคยกับปัจจุบันขณะ ของ กายและใจ ซึ่งไม่ต้อง คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นไม่มีธุระ จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวข้อง เรามีหน้าที่ ที่จะฝึกตัวรู้ ให้เป็นที่พึ่งภายใน เมื่อจิตใจเรา ไม่วอกแวกมาก ผ่อนคลายพอสมควร ตื่น รู้อยู่พอสมควร ก็น้อมจิต ไปที่จุดใดจุดหนึ่งในกาย เพื่อ เจริญสติ ด้วยลมหายใจ ในการอยู่กับลมหายใจนั้น เราเคยทำมา พอสมควรแล้ว อาจจะอยู่กับความรู้สึกของลมหายใจที่ปรากฏอยู่ ตรงจุดนั้นอย่างเดียว แต่ถ้าจิตใจเรายัง ไม่ยินดีพอ ยังไม่ยอม เราก็ใช้คำบริกรรมหรือการนับลมหายใจ ช่วย ในสิ่งที่เรากำลังบำรุง ก็คือ ตัวรู้นั่นเอง ตื่นรู้อย่างผ่อนคลาย ความผ่อนคลายที่ต้องการ ต้องประกอบด้วยตัวรู้ จึงจะเป็นจึงจะเป็นหนทางไปสู่ ความสงบที่เราต้องการ เมื่อเราพยายาม อยู่กับลมหายใจ กิเลส ความเคยชิน นิสัยใจคอทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะปรากฏให้เราเห็น ก็เป็นโอกาสที่ ที่ดีที่จะทำความเข้าใจ กับตัวเอง นั่นสิ่งที่รบกวนจิตใจ ไม่ให้อยู่กับลมหายใจ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่างเดียว เพราะมันเป็นการให้ข้อมูลว่า โดยปกติ จิตใจของเรา ชอบยึดติดในอะไรบ้าง แต่เมื่อเราฝึกในการปล่อยวาง สิ่งเศร้าหมองที่เกิดขึ้นเป็นนิวรณ์ หรือเป็นอุปสรรคต่อการทำสมาธิ เราก็ได้วิชาเราก็ได้ความสามารถ ที่เราสามารถเอาไปใช้ กับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ นี่ก็ขอ ให้กุศโลบายเกี่ยวกับเรื่องความ ง่วงนิดหน่อยว่า ถ้าจิตใจแล้วง่วงแล้วก็นั่งตัวตรง แล้วก็พยายาม เพิ่ม ความเพียรให้มากขึ้น แต่ถ้าถ้ายังไม่ได้ผล หรือรู้สึก จิตใจแล้วไม่ไม่ค่อยเอาเด้อ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราใช้จินตนาการประกอบกับลมหายใจ หายใจเข้า นึกเหมือนแสงสว่าง เข้ามาสู่กายมาสู่ใจ หรือว่าเราใช้นิมิตคือแสงสว่าง มาช่วย นิมิตคือสิ่งที่เราจินตนาการ เพื่อ ดังเราทุกคนก็ทราบว่าแสงสว่างเป็นอย่างไร ดังเราก็เอาความจำ ในธรรมชาติของแสง มาช่วยเสริมกำลังในการภาวนา พอหายใจเข้าเหมือนกับหายใจลมหายใจมาสว่าง แสงสว่างเข้ามาสู่กายสู่ใจทุกๆส่วน หายใจออกก็สว่าง หายใจเข้าสว่าง หายใจออกสว่าง ถึงเมื่อเราเราใช้จินตนาการ ที่อาศัยความทรงจำ เรื่องธรรมชาติของแสงสว่างแล้ว มันจะไล่ ความมืดมัวออกจากจิตใจเราได้ อันนี้ก็วิธีหนึ่ง ทีนี้พูดถึงเรื่องของความฟุ้งซ่าน ความ ความฟุ้งซ่านคือเหมือน เรียกว่าจิตเป็นลิง วิ่งไปวิ่งมา คิดเรื่องนี้บ้างเรื่องนั้นบ้างมันไม่ได้คิดเป็นเรื่องเป็นราวเลยแป๊บเดียวก็ไปแล้วไปโน่นไปนี่ นี่เมื่อเรา จิตใจมีอารมณ์ มันจะมีสองประเภทประเภทหนึ่งมันจะเหมือนคำพูดอยู่ในใจ อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นภาพ บางทีมีทั้งภาพทั้งคำพูดอยู่ในใจ ในกรณีที่มีแต่คำพูดอยู่ในใจ พอสติ เกิดรู้ตัวว่ากำลังคิดอะไรสักอย่าง เราใช้วิธี ต่อต่อความคิดเลย คือไม่สู้ไม่ไม่คือถ้าจิตใจเรายินดี หรือว่าจิตใจเรายังไม่เบื่อ พอเรา พอเรา ปล่อยแล้วจิตจะวกกลับไปหาเรื่องนั้นใหม่ เพราะว่ามันก็ยังไม่เบื่อในการคิดยังไม่เบื่อในอารมณ์ นั้นเราเรารู้ตัวว่ากำลัง กำลังคิดอะไรสักอย่าง วิธีหนึ่งก็คือคิดต่อแต่คิดช้าๆหน่อย เราจะสังเกตว่าเมื่อตั้งใจคิด แล้วก็คิดช้าๆไม่นานเลยจิตจะเบื่อแล้วก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจ เพราะว่าสมมติว่าเรากำลังคิดอะไรสักอย่างที่เป็นคำพูดอยู่ในใจ พอเราจับคำสุดท้าย ที่ กำลังคิดอยู่และพูดคำนั้นซ้ำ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  จนกระทั่งจิตใจเบื่อแล้วก็ปล่อยวางเพราะเบื่อ เหมือนการการปล่อยวางที่ปล่อยแล้ว ไม่กลับไปหาเรื่องนั้นอีก คือต้องการความรู้สึกว่าไม่เอามันน่าเบื่อ ถ้าสักแต่ว่าห้ามคิด กลับมาอยู่กับลมหายใจ ในจิตใจก็ขัดแย้งว่าส่วนหนึ่งก็อยากจะคิดส่วนหนึ่งก็อยากจะสงบ ในกรณีที่เป็นภาพ อะไรที่ปรากฏอยู่ ในใจ ถ้าในเบื้องต้นที่ว่าเป็นลักษณะความฟุ้งซ่าน เราก็ใช้วิธี เดียวกันก็คือ นึกกำลังนึกภาพอะไรสักอย่างเป็นภาพยนตร์เป็นอะไร ก็นึกเหมือนกับ ทีวีสมัยก่อนเลยปิดสวิตช์ให้แสงสีอะไรๆก็ก็ละลายอยู่ในจอ นี่เราก็ใช้จินตนาการที่จะให้ความรู้สึกว่า สิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ มันละลายไปหรือมันหายไปแบบธรรมชาติแบบไม่ได้บังคับ ถ้าจิตใจเรา เจริญไปสัก ระยะหนึ่งจิตใจเริ่มเริ่มจะสงบ บางทีก็จะมีภาพขึ้นมาแต่เป็นอีกประเภทหนึ่งจะเป็นภาพนิมิตต่างๆซึ่งเป็นเรื่อง ที่สิ่งใต้สำนึกผุดขึ้นมาเพราะความผ่อนคลายของจิตที่ไม่สามารถเก็บกดได้ ในกรณีนี้หน้าที่ก็คือรักษาความเป็นกลางของจิต ไม่ ไม่ตกใจไม่กังวลไม่สงสัยไม่ตื่นเต้น สักแต่ว่ารู้ไว้เฉยๆแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ ไม่นานภาพเหล่านั้นมันก็จะหายของมันเอง เห็นแต่ว่ารู้ว่านี่ก็เป็นสักแต่ว่า ของเกิดดับเท่านั้น นั้นรักษาตัวรู้ไว้ อย่าให้ขาด สติเราว่าเหมือนกับน้ำที่ หยดลงมาจากก๊อกน้ำ แรกๆมันก็หยด หยดหยด คือสติเกิดแป๊บเดียวแล้วก็หาย แต่พอเรา ทำบ่อยๆทำอย่าง ต่อเนื่อง สติ ก็ถี่ ขึ้นเหมือนกับน้ำมันจะหยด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  เปิดก๊อกน้ำมากขึ้น หยดน้ำกลายเป็นกระแสน้ำ ทำสติให้ต่อเนื่อง ก็กลายเป็นสมาธิ